สำหรับ ภารกิจของกองทุนประกันชีวิตนะครับเรายินดีที่จะเรียนให้ทราบว่าเราได้พัฒนาปรับปรุงแพลตฟอร์มของเรานะครับเป็นแพลตฟอร์มในการจ่ายเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความจากเดิมทีเนี่ยจำเป็นต้องเป็นตัวผู้เอาประกันภัยเท่านั้นนะฮะหรือผู้มีสิทธิ์เท่านั้นนะฮะที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในการขอเงินคืนผ่านออนไลน์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่น่ายินดีครับเราได้ปรับระบบของเราแล้วนะครับโดยกรณีที่ผู้ประกันภัยซึ่งมีสิทธิ์นะครับเสียชีวิตลงนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์แบบไม่ใช่ออนไลน์ซึ่งจะเสียเวลาแล้วก็ต้องให้ทายาทอะไรมายื่นอะไรแสดงอะไรซึ่งจะเสียเวลาและยุ่งยากมากนะครับเราตัดความยุ่งยากเหล่านั้นด้วยการปรับระบบของเรานะฮะโดยให้ผู้ที่ ไม่ใช่ผู้ประกันภัยเพราะผู้ประกันภัยก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะก็ให้ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ประกันภัยซึ่งอาจจะเป็นทายาทนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกนะฮะหรือสามีภรรยาเข้ามาใช้สิทธิ์ได้นะฮะด้วยการตรวจสอบเอกสารที่ชัดเจนแล้วก็สามารถยื่นออนไลน์ด้วยความรวดเร็วเลยไม่ต้องเดินทางนะไม่ต้องเดินทางมานะฮะแล้วก็สามารถทำได้เลยนั่นหมายความว่าถึงแม้ผู้ประกันภัยจะเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ ทายาทก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอรับสิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วด้วยวิธีออนไลน์ดีที่สุดนะครับเพราะโลกทุกวันนี้เป็นโลกยุคดิจิทัลแล้วมันเราพัฒนาระบบเข้าไปสู่ยุคดิจิทัลแล้วก็ออนไลน์อยู่ตลอดเวลานะครับและที่สำคัญคือเรามีการตรวจสอบสิทธิ์ นะฮะโดยคำนึงถึงกฎหมาย PDPA อยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราปลอดภัยแล้วก็ได้เงินรวดเร็วสะดวกด้วยนะครับ